ค่าเช่าร้านทำในพื้นที่ตรงใจกลางเมือง คิดเป็นราคาปกติได้เลยนะคะ ไม่ต้องลดแม้แต่บาทเดียว
ไปสิได้ก็ดี
โอเค เข้าใจละ ท่านประธานครับ เด็กคนนั้นมายืนโวยวายอยู่หน้าล็อบบี้บริษัทครับ
ไม่ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
นี่คุณหยุดโวยวายแล้วก็รีบออกจากบริษัทเราเดี๋ยวนี้
คุณก็ไปตามผู้จัดการมาคุยกับฉันสิ
นี่ถ้าคุณยังไม่ฟังเนี่ยผมจะเอารปภ.มาลากตัวคุณออกไปนะ
แล้วอะไรล่ะร้านเก่าฉันก็คืนไปแล้วอะร้านใหม่เดี๋ยวมาขึ้นค่าเช่าแพงแบบเนี้ยฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ฮะ
นาตี้ ทำอะไรของเธอเนี่ย
พี่แอร์นี่พี่ทำงานที่นี่ด้วยเหรอคะงั้นพี่ช่วยไปตามผู้จัดการมาให้หนูหน่อยได้ไหมอะคือหนูอยากคุยกับเขาจริงๆอะนะพี่นะช่วยหนูหน่อยนะ
นาตี้
อ๋อ นี่พี่ก็คงเป็นแค่พนักงานต้อนรับของบริษัท991สินะแม้แต่หน้าของท่านประธานเนี่ยพี่ก็คงไม่เคยเห็นหรอก
นี่คุณ จะพูดจาอะไรเนี่ย รบกวนระวังปากด้วยนะครับ นี่คือประธานบริษัทของเรา ชื่อคุณแอร์
เขาเนี่ยนะจะเป็นประธานของที่เนี่ยตลกอะ พี่แอร์นี่พี่เป็นประธานบริษัทของที่นี่จริงๆเหรอพี่แอร์ฉันขอโทษนะฉันผิดไปแล้วนะพี่แอร์ช่วยลดค่าเช่าให้ฉันหน่อยเถอะนะ
ทำเลดีขนาดเนี้ยแถมอยู่ใจกลางเมืองด้วยแต่เธอไม่มีปัญญาเช่า ไม่เป็นไรหรอกเพราะต่อให้เธอไม่เช่าที่นี่มันก็ยังมีคนอีกเยอะเลยที่รอต่อแถวจะเช่าที่นี่อยู่ และฉันได้ยินมาว่าในโลกโซเชียลเนี่ยเขามีคน complain ร้านเธออีกเยอะเลยไม่ใช่หรอ ป่านนี้ไม่มีลูกค้าเหลือแล้วมั้ง เอาเป็นว่าฉันมีข้อเสนอให้เธอ2ข้อแล้วกัน ข้อแรก จ่ายค่าเช่าแล้วย้ายร้านเข้ามา ส่วนข้อที่2หุบปากเลิกโวยวายแล้วออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้มาทางไหนก็ไปทางนั้น
นี่ พี่อย่ามาคิดนะว่าฉันจะล้มเพราะว่าฉันแค่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าอ่ะ ฉันจะบอกอะไรให้ฟัง ฉันยังมีผู้มีพระคุณที่คอยช่วยเหลือฉันอยู่ ทำไมไม่รับเนี่ย รับสักทีสิ นี่ หรือว่าพี่รู้จักผู้มีพระคุณฉันแล้วเอาเรื่องไม่ดีของฉันไปเล่าให้เขาฟังใช่ไหมฮะ
โห นี่แค่เขาไม่รับโทรศัพท์ถึงขั้นกังวลขนาดนี้เลยเหรอ
นี่มันหมายความว่ายังไงอะ สวัสดี
ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเธอมาตลอดเลยนะตั้งแต่สมัยที่เธอเรียนจนถึงตอนเนี้ย ฉันหวังที่จะให้เธอมีความก้าวหน้า และมีจุดยืนได้ลืมตาอ้าปากอย่างคนอื่นเขาได้ แต่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เธอเปลี่ยนไปเยอะเลย เธอไม่เหมือนคนเดิมที่ฉันเคยรู้จักแม้แต่น้อย แต่เอาเป็นว่าต่อไปเนี้ย ฉันจะเลิกช่วยเหลือเธอทุกอย่าง แล้วหวังว่าเธอจะเคารพการตัดสินใจของฉัน
พี่แอร์พี่แอร์หนูผิดไปแล้วอ่ะพี่แอร์พี่แอร์ พี่แอร์ช่วยหนูหน่อยนะคะสนับสนุนหนูหน่อยนะคะพี่แอร์